ถ้าคุณไม่อยากเกลือแล้วก็ต้องร้าน Esteem Shop บริการรับเติม game pass map Anime Fighter Simulator และเติมเพชร All Star Tower Defense มากสุดถึง rate 8และยังมีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits หรือ King Legacy ไม่ว่าจะเป็นกดผลหรือกด game pass ทุกอย่างนี้จะรวมไว้ที่ร้าน Esteem Shop ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม คุ้มชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าต้องร้าน Domibux นะครับบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits และขายไอดีไก่ตันรวมถึงยังมีบริการ gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ King Legacy สูงสุดถึง rate 10กันเลยทีเดียวนะครับและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายติดต่อได้ที่ร้าน Domibux ครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอกษัตริย์กันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน map All Star Tower Defense กันนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่ผมได้ทำการ spoil เจ้ามาดาระไปนะครับตอนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ EVO เจ้ากล่องระดับ 5 ดาวได้แล้วนะครับเดี๋ยวผม EVO สดๆเลยละกันนะนี่เป็นไงท่านผู้ชม EVO ไปเลยนี่ครับมาดาระเป็นไงโอ้โห คือค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นกี่ดาวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น 6 ดาวอีกตามเคยนะครับ นี่อุ้ยหน้าตาค่อนข้างเท่นะครับ โอเคเดี๋ยวผม EVO เป็นเลเวล1ก่อนแล้วกันนะครับ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมฟาร์มเงินมาได้ 700,000แล้วผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ เพราะว่าดูครับเงินเริ่มต้นในการวาง 5,000 เว้ยผมคิดว่ามันน่าจะต้องใช้ตังค์โคตรที่จะเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมวางเลยแล้วกันนะดูเอฟเฟกต์ก่อนโอ้โหอย่างกับตัวอวย ดูตัวอวยชัดๆนะครับดูเอฟเฟกต์อลังการเกินนะคือยังไงก็ตัวอวย <laughs> โอเคเดี๋ยวดู stat กันก่อนเลยดีกว่านะครับเลเวล1นะ stat เริ่มต้นอยู่ที่ 2,450 นั่นเองครับอันนี้คือ damage ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกับเงิน 5,000 ที่เราแลกไปนะครับแล้วก็วิเนี่ยอยู่ที่ 6.45 นะครับก็ถือว่าเป็นการ cooldown ที่ไม่ได้ช้ามากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เร็วเวอร์นะครับโอเคเนาะและระยะเนี่ยอยู่ที่ 58.5 อันนี้ต้องขออภัยนะครับผมหลงใส่ off buff ระยะมานะครับก็เอาเป็นว่าระยะมันคงไม่ห่างกันมากหรอกแล้วก็ตีแบบ Full AOE แบบนี้นั่นเองครับและอัพขั้นต่อไปใช้ตังค์ 4,500 โอ้โหยังเยอะเลยแต่ว่าได้ damage มาอีก 2,450 โอเคอัพไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะตอนนี้ damage 4,900 นะครับที่เหลือเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเท่เอาการอยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมขอขายเจ้าจีนอตเพื่อดูเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะตีดิเฮ้ย cooldown ค่อนข้างนานนะเอาเข้าจริงโอ้โหตีเป็นอย่างนี้ครับตีเป็นไฟแบบสีแดงก่อนนะแล้วผมคิดว่าตอนท้ายน่าจะเป็นไฟแบบสีฟ้าโอเคเอาขั้นต่อไปใช้ตังค์ 5,000 นะครับจะได้เรื่องระยะและก็ damage มาอีก 2,550 นะครับโอเคอัพไปเลยนะครับโอเคเนาะ damage ของเราจะอยู่ที่ 7,450 ระยะอยู่ที่ 68.5 cooldown ยังเท่าเดิมนะครับผมตอนนี้เราใช้ตังค์อัพเนี่ยเกือบ 20,000 ได้แล้วนะครับโอเคและขั้นต่อไปนะครับก็จะใช้อยู่ที่ 6,000 นะครับแล้วก็จะได้เรื่อง damage มาโอเคอัพไปเลยตอนนี้ damage เราอยู่ที่ 1,200 นะครับที่เหลือเหมือนเดิมนะต่อไปนะครับอัพ700เลยนะครับก็อัพ 7,000 เลยนะก็ถือว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็จะได้เรื่องระยะแล้วก็ damage มาอัพไปเลยนะครับก็ตอนนี้ damage ของเราจะอยู่ที่ 13,200 นะครับระยะอยู่ที่ 83.5 cooldown อยู่ที่ 6.45 วิเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังตีแบบท่าปกติเหมือนเดิมยังเป็นท่าแรกอ่ะท่าพ่นไฟเดี๋ยวดูเฮ้ยตีหน่อยดิตีหน่อยตีหน่อยโชว์ผลงานหน่อยเฮ้ยมาดาโอเฮ้ยมาดาระเอ้ยไม่โชว์ผลงานเลยเดี๋ยวต้องขายเจนอสอีกแล้วโอเคเดี๋ยวให้โชว์ผลงานหน่อยดีกว่านะครับตีหน่อยเฮ้ย มาดาระฮัลโหล man ตีดิดูเอฟเฟกก็ประมาณนี้ครับก็แค่มันระยะไกลขึ้นก็เอฟเฟกก็ไกลตามแค่นั้นเองครับโอเคเนาะต่อไปนะครับจะใช้ตังค์อยู่ที่ 8,000 นะครับได้เรื่อง damage มาอีก 3,500 แล้วก็เรื่องระยะอีก 15 นะครับโอเค up ไปเลยนะครับตอนนี้ระยะของเรานะครับก็อยู่ที่ 98.5 แล้วนะครับหรือเกือบเหยียดร้อยแล้วนะแล้วก็ cooldown เท่าเดิมเรื่อง damage ก็อยู่ที่ 16,700 นะครับต่อไปใช้ตังค์ 8,500 นะครับจะได้เรื่อง damage อย่างเดียวนะครับโอเค up ไปเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นขั้นที่ 6 damage อยู่ที่ 2,200 นะครับที่เหลือเหมือนเดิมนะครับแต่ต่อไป up ตังค์ 8,500 เหมือนเดิมนะครับได้เรื่อง damage เท่าเดิมเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็ขั้นที่ 7 แล้วนะครับ damage ของเราจะอยู่ที่ 2,300 นะครับเอ้ย 23,700 นะครับโอเคเพิ่งตื่นมันเบอร์นะโอเคเนาะ23,700 นะครับแล้วก็ระยะอีก 98.5 cooldown อยู่ที่ 6.5 วินั่นเองครับก็ยังเหมือนเดิมนะผมคิดว่า cooldown เนี่ยไม่น่าจะเพิ่มแล้วนะครับต่อให้เราจะอัพ max ก็ไม่น่าจะเพิ่มแล้วผมคิดว่ามันน่าจะ max ประมาณขั้นที่ 12 13 ป่ะถ้าดูจากระยะประมาณนี้นะโอเคเนาะต่อไปนะครับมันจะเปลี่ยนท่าแล้วนะครับหรือว่าเป็นการขึ้นท่าใหญ่นะครับไม่รู้ว่าขึ้นท่าต่อไปจะได้ตีแอร์ไหมนะแต่ว่าขึ้นท่าต่อไปนะครับจะใช้ตังค์อยู่ที่ 100,000 เลยนะเลยเรื่องระยะมา 30 แล้วก็เรื่อง damage อีก 50,000 นะครับโอเค up ไปเลยนะ นี่ครับโอ้โห เฮ้ย ท่านผู้ชมไม่ผมว่าไม่ธรรมดานะครับเปลี่ยนจากแบบ TAOE นะครับเป็นแบบนี้อุ้ยแล้วดูท่านี่ครับโอ้ ตัวอวยตัวอวย <laughs> บอกเลยครับตัวอวยดูท่าก่อนนี่โอ้โหท่าแบบดูดิมันเหมือนแบบร่างอวตารนึกว่านักเตะแข้งสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนนักเตะแข้งสายฟ้าจัดเลยนะครับโอ้โหท่าสวยนะโอเคเนาะแต่ว่าท่าก็ถือว่าโอเคนะไม่ลกตาเหมือนซาสึเกะแล้วก็ไม่เล็กเหมือนเจ้าอิทาจินะครับถือว่าโอเคเลยนะครับด้านนี้ขั้นที่ 8 แล้วนะครับ damage ของเราอยู่ที่ 73,700 นะครับระยะอยู่ที่ 128.5 cooldown อยู่ที่ 6.5 วิเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบทรงกลวยถือว่าแบบดีมากๆเลยนะครับถือว่าค่อนข้างบานอ่ะโอเค up ขั้นต่อไปใช้ตังค์ 105,000 นะครับจะได้เรื่อง damage มาอีก 55,000 นะครับโอเคเนาะตอนนี้ขั้นที่ 9 นะครับ damage อยู่ที่ 128,700 up ขั้นต่อไปใช้ตังค์ 110,000 นะครับจะได้เรื่อง damage มาอีก 60,000 นะครับโอเค up ไปเลยนะครับตอนนี้ขั้นที่ 10 damage อยู่ที่ประมาณเกือบ 200,000 และ up ขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์ประมาณนี้เลยขี้เกียจพูดแล้วเอาเป็นว่าทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็ได้ damage มาอีก 60,000 นะครับโอเคเนาะเอาขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์เท่าเดิมได้ damage อีก 60,000 ผมไปดูด้วยแล้วกันเอาขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์ 205,000นะครับได้ damage มาอีก 70,000นะครับโอเคแล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์153,000นะครับได้ damage มาอีก 90,000นะโอ้โหมึงยังไม่หมดอีกเหรอ มึงยังไม่หมดอีกเหรอนี่หงุดหงิดแล้วนะโอเคต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็ใช้ตังค์ 350,000นะครับได้ damage มาอีก 300,000 เปลี่ยนท่าแล้วก็ได้เรื่องระยะมาอีก 25.3 นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นท่าแบบทุบดินอยู่นะน่าจะโมโหใครก็ไม่รู้นะครับโอเคอัพไปเลยอ่ะโอเค max แล้วนะครับ <laughs> max แล้วจนได้นะครับตอนนี้ damage ของเรานะครับอยู่ที่ 7,000 นะครับก็เฮียแล้วครับ 768,700 นั่นเองครับโอ้โหเกือบล้านนะแล้วก็ได้เรื่องระยะมานะครับอีก 153.8 นั่นเองครับโอ้โหเทียบเท่ากับซาสึเกะเลยคือพอๆกันเลยนะครับแล้วก็เรื่อง cooldown นะครับก็อยู่ที่ 6.45 ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนี่ครับตีแบบ AOE ใหม่นะครับแต่ว่าดูโอ้โห ตัวอวยผมบอกเลยนะตัวอวย <laughs> ตัวอวยแน่นอนครับดูโอ้โห เอฟเฟกต์คือมันสวยและมัน smooth ปาดเฟียดฟานมากเลยครับคือแบบดีอ่ะคือดีเลยนะครับโอเคเนาะใช้ตังรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ1,200,000นิดๆนะครับ1,200,000นิดๆนะก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลอง buff ดูหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อ buff ไปแล้วเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ถ้า damage ไม่ใช่ดิถ้าเวลตัน175นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณที่เกือบๆ 2-3 ล้านได้เลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมจะลอง buff ดูแล้วกันนะครับ โอเค buff ไปเลยนี่ครับพอ buff ไปแล้วนะครับ damage อยู่ที่2 ล้านนะครับ306,100เลยทีเดียวนะครับก็สุดยอดมากและผมไม่รู้ว่าตัวนี้นะครับตีติดไฟด้วยไหมนะครับน่าจะตีไหมไม่รู้ว่ามันตีติดไฟไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูหน่อยแล้วกันนะตอนนี้คือมันตีแล้วมันตายเลยไง <laughs> ตีแล้วมันตายเลยโอเคตีแล้วไม่ตายแล้วมาเดี๋ยวดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันจะตีติดไฟไหมก็ไม่ติดนะก็ไม่ติดนะครับไม่รู้ว่าขั้นท้ายๆมันจะติดหรือเปล่าใครที่ลองไปใช้แล้วคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะวางประมาณตรงนี้ให้ท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับว่าดูแล้ววางตรงกลางวางแบบให้มันคุ้มๆเนี่ยมันจะตีแบบทั้ง map หรือเปล่าเหมือนซาสึเกะไหมนะครับเพราะว่าซาสึเกะตีทั้ง map ดูครับก็ทั้ง map นะถ้าเกิดไม่ใส่ orb ระยะมาอาจจะไม่ได้ทั้ง map ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดใส่มาก็ทั้ง map นะครับแล้วก็ถ้าน้องๆนะครับถามว่าตัวนี้ควรใส่ orb อะไรผมแนะนำ orb buff ระยะนั่นเองครับจะดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ลองมาเป็น orb ไฟแล้วก็ orb ระเบิดนะครับโอเคเนาะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกล่อง5ดาวนะครับผมบอกเลยว่าคนแม่งน่าจะมีแบบโอ้โหมีมาดาระแม่งน่าจะเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคนใน map นะครับเพราะว่าบางคนแม่งก็สุ่มแบบ100-200กล่องอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับแต่ว่าใครที่เดาเป็นเบจิโต้เบจิต้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เรียบร้อยครับโดนเหลี่ยมอีกแล้ว